อ่าสวัสดีวัยรุ่นชาวคริปโตทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวเออเป็น BombCrypto เหมือนเดิมนะ ตอนนี้ก็ราคาเออร่วงจากเมื่อวานนะครับนิดนึงนะประมาณ สามสิบ บาท ซึ่งถ้าใครเข้าเมื่อวานนี้ก็น่าจะเป็นราคาที่สูงสุดละที่มันเออเปิดตลาดมานะก็คือราคาประมาณ ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ นะครับ ซึ่งตอนนี้ราคาเหรียญราคาเหรียญมันร่วงมาเพราะว่า เกมเนี่ยมันเข้าไม่ได้ และตอนนี้ก็มีการอัปเดตมาเรียบร้อยแล้วก็คือทำให้มันเข้าง่ายกว่าเดิมอะ ก็คือเกมเนี่ยมันจะค้างหน้าโหลดที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ตอนนี้มูลค่าตลาดก็จะประมาณนี้ ใครที่อยู่ในนี่ครับมันอันนี้คือน่าจะเป็นจุดที่น่าจะน่าเข้าที่สุดแล้วเพราะว่าราคาเหลือประมาณ เก้าสิบ บาท เราก็ลงทุนซื้อฮีโร่ประมาณ เก้าร้อยกว่าตัวนะฮะ แล้วตอนนี้มันก็พุ่งมาแล้วพุ่งมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ก็ลงทุนไปประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทแลกกับการซื้อฮีโร่หนึ่งตัวนะเดี๋ยวผมจะเข้าไปดู แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่เข้านะผมอยากเข้าอยู่นะ เดี๋ยวผมต้องดูก่อนว่าอะไรยังไงนะครับ ซึ่งรู้สึกว่าเกมนี้น่าจะโอเคนะ ผมน่าจะเข้าแล้วแต่ว่าผมต้องดูงบก่อน การลงทุนมีความเสี่ยงอย่างที่ว่านะฮะเราดูข่าวไปเรื่อยๆ แต่ว่าใครเข้าไวก็คืนทุนไวออกไวเกมนี้ ใครที่ขึ้นทุนแล้วก็น่าจะสบายหน่อยนะก็ ใช้เหรียญ สิบ เหรียญ บี ซี ในการซื้อฮีโร่เหมือนเดิมนะครับ ซึ่ง หนึ่ง บี ซี ตอนนี้ก็เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม บาทนะครับประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ก็เติมไปประมาณ สองพันสี่ร้อย ในการซื้อนะครับ หนึ่ง ตัวนะ ถ้าเราจะซื้อ สิบห้า ตัวก็ผมตีเป็น สองพันสี่ร้อย นะครับ เอ้ย หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ นะ แล้วก็คูณ สิบห้า ตัว ถ้าเราจะทำงานแบบเต็มประสิทธิภาพเลย เราจะใช้เงินประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อย บาท ซึ่งเมื่อวานเนี่ยเราคำนวณเราได้คำนวณได้เท่าไหร่นะ อันนี้คือราคาที่เราคำนวณไว้ใช่ปะ คูณ สิบห้า นะครับ พอ สิบห้า ตัวนี่ ก็คือราคาต่างจากวันนี้ก็คือ เยอะมาก นะครับ ต่างกัน ห้าพัน บาท ใครที่เข้าเมื่อวานคือที่ผมบอกเลยว่ามันไม่น่าเข้า มันเข้าตอนนั้นก็ไม่คุ้มเพราะว่ามันเป็นจุดที่สูงที่สุดละของกระดานครับ แต่ผมไม่รู้ว่าราคามันจะขึ้นอีกหรือเปล่านะ นี่ครับ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกระดานต่ำสุดอยู่ที่ แปดสิบแปด บาท ก็น่าจะเป็น มัน มันไม่ใช่ช่วงนี้นะ มันน่าจะใช่ช่วงนี้นะครับ มันน่าจะเป็นช่วงที่ ช่วงเมื่อวานป่าวะ เนี่ย ช่วง ช่วงแถวเนี้ย ไม่ ไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าช่วงนี้ก็คือราคามันกำลังไหลขึ้นนะ ก็ไหลขึ้นเมื่อวาน ไหลขึ้นเมื่อวาน ราคามันไหลขึ้นเมื่อวาน ก็อันนี้จะเป็นจุดสูงสุด จุดสูงสุดก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท แล้วมันก็ร่วงลงมา เพราะว่าเกมมันเข้าไม่ได้ แต่ตอนนี้อัปเดตเรียบร้อยแล้ว ราคาก็เลยกลับไปอยู่ที่เอ่อหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเหมือนเดิมนะแต่ใครที่จะเข้าตอนนี้ก็ ลองคิดดู ลองคิดดูแล้วกัน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะ เดี๋ยวผมจะมา อัปเดตข่าวต่อไปนะครับ ว่าผมจะเข้าตอนไหน แล้วก็ช่วงไหนที่น่าเข้านะฮะ ตอนนี้ก็คือดูกราฟในตลาดก่อน เพราะตอนนี้มันประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท แต่ตอนนี้มันกำลังไหลขึ้นนะเห็นปะ ตอนนี้กำลังไหลขึ้นนะฮะ ใครที่จะลงทุนซื้อ สิบห้า ตัวเลยก็ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะตอนนี้นะ ซึ่ง ใครที่เข้าแรกๆก็ใช้ทุนประมาณ แปดพัน บาท ต่างกันต่างจากทุนวันแรกประมาณ หมื่นหนึ่งพัน นะฮะ ตอนนี้นะ เพราะว่าเข้าวันแรกอะใช้ทุนแค่ แปดพัน แปดพัน กว่าบาท ตอนนี้ก็ แปดพัน หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อย ต่างกัน หมื่นหนึ่งพัน โหเดี๋ยวผมรอดูราคาถูกกว่านี้ก่อนเดี๋ยวค่อยหาทางเข้านะครับ แต่ว่าเกมนี้ใครเข้าไว ไวเท่าไหร่ยิ่งดีนะ เพราะว่ายิ่งคนทำเยอะ มันก็น่าจะพุ่งแค่อาทิตย์แรกแหละ แล้วมันก็จะเลื่อนลงไปนะครับ ซึ่งคนเข้าใหม่ก็น่าจะเข้าง่ายกว่าเดิมนะ แต่ว่า เวลาคืนทุนมันอาจจะนาน เพราะว่ามันอาจจะปรับ rate drop ให้น้อยกว่านี้นะครับ ก็ตามนั้นนะ ใครที่จะเข้าก็ ลองดูแล้วกันสำหรับผมก็มาที่นี่แหละ แล้วก็น่าเจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้น่าจะขอตัวไปละ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ